เลยสิ
จริง
แหมพี่น่ะท้องกำลังร้องอยู่พอดีเลยพวง
ก็รู้ว่าคุณพี่จะต้อง
เอาอีกแล้ว
ระยะ
หิวก็เลยเตรียม
ท่านผู้
เตรียมมาหรือยัง
เตรียมไปแล้วค่ะคุณพี่เราทำสุดฝีมือ
ฟัง จงนั่งลงไม่จำผมได้ไหมนักเล่า
เอาอีกแล้วครับ
นิทานเล่าแทรกภาษิต อดีตการนะให้ท่านวิจารณ์กันตามสบายมีครอบครัวหนึ่งนะไม่อยากไม่จนละมีบุตรหลายคน ทั้งหญิงและชายแต่มาหลงเมียอีกแล้วไอ้เหี้ยลังลาย
ยังดังเหมือนเดิม
ความจริงอะมง
ตุ้มมง
หาพ่อ
โหแล้วลูกทำไมแหล่ซ้ำแหล่ซ้อนนะลูกเขาไม่เบื่อกันหรือไง
ทำไมอะ อ่ะ ความจริงอะมงก็ไม่อยากแหล่หรอกครับเพราะว่าเห็นหน้าพ่อเป็นหัวหน้า
ไม่อยากแหล่เลยลูก
อ่า
แหมร้องซะดังเชียว
อ่าอามงเป็นคนเสียงดี
เอาแต่ลูก อ่าลูกเดี๋ยวพ่อจัดการให้นะลูกนะไม่ต้องกลัว
ครับแล้วพ่อจัดการด้วยนะ
อ่ะลูก
เดี๋ยวพ่อกินน้ำนะ
เออ พ่อรู้ลูก พวงระยะ
ไหนคะคุณพี่
เธอลองมาคุยกับฉันให้รู้เรื่อง เท่าที่พี่นะ ฟังทุกคนในบ้านนี้ทุกคน
ค่ะ
ต่างลงความเห็น ว่าพวงระยะน่ะ เป็นคนทำผิด เท่าที่พี่คิด เท่าที่พี่นะลองพิจารณาดู พี่คิดว่า พวงระยะเนี่ย ทำเกินความจำเป็น ถ้าหากว่าพวงระยะตีตุ้มมง แบบแม่ตีลูกทั่วไป พี่เรืองชัยน่ะ จะไม่โกรธ ไม่ถือโทษโกรธพวงระยะ แต่นี่พวงระยะทำกับตุ้มมง ถึงกับเลือดตกยางออก พี่คิดว่า พวงระยะน่ะ ทำมากเกินไป ง่ายๆเลย พวงระยะ ให้เรื่องมันจบแบบง่ายๆพวงระยะน่ะ ไปขอโทษตุ้มมงซะ เชื่อพี่
อะไรนะคะคุณพี่ เมื่อกี้คุณพูดคุณพี่พูดว่าอะไรนะคะ
พี่เนี่ย ให้พวงระยะไปขอโทษตุ้มมง เรื่องมันจะได้จบๆไป
ให้พวงระยะขอโทษตุ้มมง คุณพี่คะ ขอบอกตามตรงเลยนะคะ ว่าพวงระยะ ไม่ขอโทษค่ะ
ไปขอโทษกันเหรอพวงระยะ
โอ้โห เอาละครับ
แม่
ตอนนี้ไทยนำจอร์แดนไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ นำไปแล้ว
คุณพ่อเลยชัย นี่ทำอะไร นี่ลืมไปแล้วใช่ไหม ลืมไปแล้วใช่ไหมว่าฉันเป็นใคร ฉันพวงระยะ เป็นพระหลานหลวง และอีกอย่างหนึ่งคงลืมไปแล้วล่ะสิว่าที่ได้ดิบได้ดีได้จนถึงทุกวันนี้ ไม่เป็นเพราะชายกระโปรงอียาคนนี้ของกระลาหัวเหรอ
ไอ้กระโปรงเธอยังเราพวงระยะ
เอาแล้วครับตอนนี้
เอาแล้ว
ไทยนำห่างไปเป็นสองประตูต่อศูนย์ เหตุการณ์กำลังมันครับ
โอ้โหโดนอีกแล้วแม่
เอาเลยครับ
พวงระยะ ทุกวันนี้ ที่ฉันคุณพลเดิงใช้ได้ดี ก็เป็นเพราะตัวของฉันเอง ไม่ใช่เพราะอาศัย ชายกระโปรงของเธอคุ้มกะลาหัวอยู่ กราบขอโทษพี่เดี๋ยวนี้นะพวงระยะ
ไม่กล้า
พี่บอกให้ขอโทษไง
ไม่ขอโทษ
ไม่ขอโทษให้หรอกพวงระยะ
โอ้ยโดนอีกแล้วครับโอ้โหตอนนี้ครับเธอต่อโต้ขึ้นมาบ้างต่อโต้ขึ้นมาบ้างต่อแดนโดนต่อแดนโดนต่อแดนโดนบุกกระนำกระนำกระนำโอ้ยป้าโอ้ยลูกนี้ครับแหมเข้าไปทั้งคนเข้าทั้งประตูเลยครับ
แม่
โอ้ย